ปุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพธนังอัธิกาเยกายยะยะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอระหังสุขโตนะโมะพุทธายะ ชยานาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจารสังรสังเยปิเวงสุนาราสภตาทางการาทยโภตานาทเวสตินายกาสสเพปเตนติตาไมฮันมาะเกเต ราสีเสเตนติตัาาวไมหางกตัวโมทวิโลจะเดชงรกปเตนติตัไม,าาม่หง bakunakaru ha ta yem nga nuru toasarim ku tocha thang kine ku nan yu piltipaka saming okan lan o จะมหานามอุปัสงฆ์ามโสตะเกเกสันเตเตนเถพาคาสเมงสุริโยวะปภังคารเนสินดอสิริสามปันดอซอพิตโตมุนิโงขวโกมารกาสะปเเโรอมา ตทวนาครโสไมหังวะทเนนิจังปะเตาสิกุนากรวโพนโนอังโุริมาโรจจอุปาเลนันทเสวเดเทราปัจจิเมชาตานราเตติรการมมาเสสาเสติมหา चिता जिन्द सावा काये महा Tawan to si rasalan ta Sir de jena angka mang Geusan ditaraatanammputon asrita ki nemwetas suakan as pacatoang asriwambe angkulling manaakan karenabora

obeyedca topata as sawwin naang nya Tu an tacina te ca sawwa satu me sakit jenaasasbuat apacarecinapancara maam hiwihararan ra เจวะมันโตโสโตรโสราโคเิตานุภาเวนะเิตุปันฑะโธรรมาโนภาเวนะเิตาริสังโสัามาโนภาเวนะเิตันตระยโยสะตามานุภาวะปาริโตจารามิจินปัญชเร